ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างเจษมีแนวทางการแก้ไขสวิงอาร์มพ่วงข้างที่หลวมๆโยกซ้ายขวานะครับ คันนี้สาเหตุเกิดจากรูแกนสวิงอาร์ม ใช้งานไปแล้วเกิดการสึกหรอนะครับ แล้วรูจะหลวมๆครับ หลวมๆช่างเจษมีวิธีแบบนี้ครับ คือเอาแหวนมาประกบ ให้เป็นรูที่พอดีกับแกนสวิงอาร์มครับ แล้วก็มีนะครับ ปลอกในของลูกปืนที่เสียแล้วนะครับ เอาบูชด้านในของลูกปืน มาเป็นบูชของแกนสวิงอาร์มนะครับ เอาปลอกในของลูกปืนล้อนะครับ มาเป็นบูชของแกนสวิงอาร์มครับ ครับ เริ่มทำการเชื่อมติดเลยครับผม เริ่มจากแหวนด้าน ข้างก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมบูชอีกฝั่งนึงครับ นี่ครับ รูมันจะพอดีกับแกน 10 มิลของแกนสวิงอาร์มของรถคันนี้เลยนะครับ คือมันเป็นปลอกในของลูกปืนล้อมอไซค์ครับที่แตกแล้วนะครับ เอาปลอกในมาทำเป็นบูชนะครับ นี่ครับ เชื่อมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ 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 หลังจากที่ดัดแปลงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็นี่ครับ ส่งงานได้ครับ โยกซ้ายโยกขวาไม่มีช่องว่างเลยครับ แน่นๆเลยครับ โอเคครับ ส่งงานได้ครับ เพื่อการใช้งานที่ดีขึ้นจากช่างเจษนะครับ แนวทางนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเจษจัด Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ